สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองโรงเรียนจากการบุญทุกท่านนะครับสวัสดีวันนี้ก็คือเป็นวันที่โอกาสดีนะครับไม่ได้มีโอกาสดีมาพบท่านผู้ปกครองนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็ขออนุญาตนำโอกาสนี้นะครับ มา พบท่านผู้ปกครองนะครับ ช่วยกันขอความร่วมมือนะครับ กรณีแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ ซึ่งเราเป็นที่ทราบกันมาว่าถนนรอบบริเวณจากการบุญเนี่ย ช่วงที่โรงเรียนเปิดนะครับ ก็จะมีการจราจรติดขัดช่วงเช้าและช่วงเย็นใช่ไหมครับแนวทางของทางจราจรเอารวบรัดง่ายๆเลยครับรบกวนเวลาท่านผู้ปกครองได้แค่นิดเดียวนะฮะก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยจากบ้านเลยนะครับ ก็คือเราเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะให้เงินเข้ามาก่อนแสดงความรักอะไรเข้ามาก่อนนะครับ หรือพูดคุยกันมาก่อนอยู่บ้านพอมาถึงโรงเรียนปุ๊บจอดปุ๊บลงรถปุ๊บใช้เวลาไม่ถึง2 วินาทีนะแล้วขยับรถออกไปเลยครับเนี่ยท่านผู้ปกครองลองคิดตามนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ และ อีกอย่างคือไม่มีการจอดซ้อนคันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคันการจราจรก็จะคล่องตัวขึ้นใช่ไหมครับ และแนวทางที่2ก็คือช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นที่เราจะมารับบุตรหลานเนี่ยก็คือที่ทราบกันมาคิดว่าบุตรหลานน่าจะมีโทรศัพท์กันทุกคนนะครับ หรือนัดแนะกันมาจากบ้านก็ได้ว่าเดี๋ยวตอนเย็น จะมารับตรงนี้นะจะมารับตรงนี้นะ ถ้าเป็นไปได้นะครับทางจราจรก็ได้เข้าไปดูในวัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ของเราเนี่ยว่ามีสถานที่จอดรถรองรับรถไปเยอะแยะเลย ท่านผู้ปกครองก็สามารถที่เข้าไปจอดได้นะครับ แล้วหลังจากบุตรหลานเลิกเรียนมาแล้วเนี่ยโทรศัพท์นัดแนะเนี่ยก็สามารถให้บุตรหลานข้ามทางม้าลายนะข้ามทางม้าลายปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้ขึ้นรถเสร็จก็ออกไปเลยนะครับ หรือไม่กันในวัดนางพญาก็มีนะครับ หรือว่าบริเวณรอบข้างนะครับ โดยเฉพาะเด็กโตที่เคยอยู่ในจังหวัดมานานแล้วเขาก็จะชำนาญเส้นทาง ที่จะไปได้นะครับสองแนวทางนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยลดปัญหาการจราจรได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตนะครับนำโอกาสดีๆอย่างนี้มาเรียนเสนอนะครับเรียนเสนอในการแก้ไขปัญหาจราจรด้วยกันครับครับ งานจราจรพิษณุโลกก็ขอขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ